โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดนะครับวันนี้มาพบกับเต็นท์เจ็ดแปดเก้ามังกรคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมนะครับพบกับบีมเช่นเคยนะครับวันนี้บีมมีกระบะดีๆนะครับสี่ประตูออโต้ยกสูงนะครับทั้งสองคันด้านหลังนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกับฝั่งขวานะครับ Toyota Rocco นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็น Rocco นะครับสี่ประตูยกสูงนะครับแบบนี้นะครับบีมขายอยู่ที่นะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับจะฟรีดาวน์หรือจะดาวน์นะครับก็จัดมาได้เลยบีมจัดให้ทั้งหมดนะครับส่งเบาๆนะครับเพียงเดือนละ หมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะครับกับฝั่งซ้ายนี่เลยเป็น Ford นะครับ Ranger นะครับปี สองพันสิบหก นะครับสี่ประตูยกสูงเหมือนกันสีดำดูๆเข้มๆทั้งสองคันแบบนี้นะครับแต่ว่าคันนี้นะครับส่งเบาๆเพียงเดือนละ หมื่น ถ้วนๆบีมขายแค่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทส่ง หมื่น บาทนะครับต่อเดือนต่องวดเท่านั้นเองถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อบีมเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สอง ห้า เช่นเดิมหรือทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยบีมจัดให้ทุกอาชีพนะครับขอบคุณมากครับ